ประกาศด่วนที่สุดเดี๋ยวนี้ต้องการแพง,งานร้อยคนไปเฮดเลียกอยู่กรุงเทพกับภูเก็ตเป็นห้านขนมกับห้านอาหารสไตล์เมกาเนาะตัวนี้ต้องการคนร้อยคนผู้ใดที่มีความสนใจให้เขียนเข้ว่าสนใจแล้วต่อด้วยเบอร์โทรหรือติดต่อมาหาบริษัทเอฟเอก็ได้หรือติดต่อหาข้าพเจ้าก็ได้เบอร์โทรเก้าสี่ต๊ะแปดหกสองแปดเพราะว่าการไปอยากไปเฮดเลียกอยู่ไทยนะอยากให้ไปแบบถูกต้อง สบายดีสวัสดีครับทักทายพี่น้องสองฝั่งโค้งที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะครับทั้งเมืองไทยเมืองลาากันนะ่าจะประมาณหกโมงเสาร์พี่น้องครับที่เข้ามาติดตามย้อนหลังฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทั้งช่องย t u b e วิธีคนสองฝั่งโคงสิเดีบบพาดคลิปใหม่ๆนะครับสําหรับคลิปนี้พี่น้องครับฝากถึงแรงงานเลาาที เหตุงานอยู่ในประเทศไทยละกะในซบปปเล่านะครับที่สนใจอยากไปเหตุงานอยู่ในประเทศไทยแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่น้องก็ติดต่อได้นะครับพี่น้องที่เบอร์นี้นะครับพี่น้องเป็นบริษัทจัดทางงานพานกระทรวงแรงงานไทยนะครับแบบถูกต้องนะครับพี่น้องไปแบบบอบพิษกฎหมายจะได้บ๊อสางปัญหาให้กับประเทศไทยเพิ่นนะครับรายละเอียดพี่น้องครับลองมาฟังคลิปเจ้าของบริษัทนะครับ ที่หนาเสื้อถือได้แลากาสามารถติดต่อได้ครับพี่น้องแล้วผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันมีประโยชน์หลายหนสอยปํานะครับในการไปเหยบียกในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายแบบบลอพิษกฎหมายนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปกันนะครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาประกาศด่วนที่สุดเดี๋ยวนี้ต้องการแพงงานร้อยคนไปเฮดเบียอยู่กรุงเทพกับภูเก็ตเป็นห้านข้านุ่มกับห้านอาหารสไตล์เมกาเนาะตัวนี้ ต้องการคนร้อยคนผู้ใดที่มีความสนใจให้เขียนคำว่าสนใจแล้วต่อด้วยเบอร์โทรหรือติดต่อมาหาบริษัทเอเอลก็ได้หรือติดต่อหาข้าพเจ้าก็ได้เบอร์โทรเก้าสี่ต๊ะแปดหกสองแปดเพราะว่าการไปอยากไปเฮดเวียกอยู่ไทยนะอยากให้ไปแบบถูกต้องสําหรับเงินเดือนหนะหน้าที่หรือว่าเวียกที่จ้าข้ามีสอบแต่ละอันนี่นะเงินเดือนเริ่มต้นขั้นต่ำเนอสิ 11, บเอ็ดพันบาทมีค่าที่พักอีกสองพันมีเงินขยันอีกห้าร้อยอนี้การันตีว่าได้เนะ ตัวน,นี้ขั้นต่ำ13,500บาทแต่มันจะแยกเป็นการจ่ายแบบนี้แต่ว่าเบื้องว่าเรียกเจ้าสัมภาษณ์แล้วเจ้าจะถือตัวใดเพราะว่าก่อนที่เจ้าจะไปเจ้าต้องได้สัมภาษณ์ออนไลน์ร่วมกับบริษัทเอฟแอลและบริษัทนนจในไทยกับนายจ้างอยู่ประเทศไทยก่อนเขาสัมภาษณ์ผ่านแล้วค่อยเข้าไปสู่ขบวนการการเฮ็ดเอกสารเนาะแต่ว่าในการไปบอกว่าจะไปในนามบริษัทใดก็อย่ากให้ไปแบบถูกต้องในการเฮ็ดเรียกอยู่ประเทศไทยหรือว่าเฮ็ดเรียกอยู่ประเทศใดก็อยาเนาะอยากให้ไปผ่านบริษัทจัดหางานใดหนึง่ง แต่ efl ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีที่สุดณปัจจุบันเพราะว่าเขาให้เลียกแบบปรูงใส่เนาะแล้วก็การบริการของเขากจะพยายามให้ดีที่สุดมีอย่างล้มกันได้คำว่าลวมกับพนักงานบ่เข้าใจกันโทรมาหาขา้ขาพเจ้า้าัเจะพยายามให้ข้อมูลที่มันละเอียดที่สุดเนาะกการไปอย่างให้ไปแบบสบายใจแบบนั้นเนาะทางพี่ทางมองทั้งพ่อทั้งแม่ก็ยนะกอยากล้มกับล้มไดนะ้เพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะไปเรียกทางเขาับไปแล้วเขาก็บ่อยากให้ไปพูดแล้วไปหนีเนาะ ไปหนีออกจากวันนี้ไซเขาเป็นทางผ่านแลวหนีไปเฮ็ดเวียกยู่บนอื่นหน่ยสินะอันนั้นเฮ็ดให้เกิดผลกระทบกับบริษัทและกเกิดผลกระทบกับตัวผู้เกี่ยวเองอันนี้กระ่บอยากเฮ็ดเนีนั้นฉะนั้นว่าการที่ไปแล้วนี่นะการที่ไปแบบถือกฎหมายกับการที่ไปแบบโบถือกฎหมายสิมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันหลักการที่บางคนนี่ถึกหมู่ส่วนแล้วไปไปบางทีก็ได้ถึกเอ่อเขาเรียกว่าตกเป็นเหยื่อนการค้าประเวณีเนาะพาไปขายให้กับเอ่อซ่องนงสิเนาะบางคนก็ถึก เอาไปลงเื่อลงทะเลสิบางคนก็ตกปเป็นเหยื่อกันฆ่ามนุษย์อ่าฆ่ามนุษย์เนี่ยอันตรายเอาไปแล้วเอ่อไปแบบโมหหส่นหัวหัวนะไปแล้วบางคนก็นถืกลักตาซะถืกลักไขหลังซะถืกลักของต่งางๆเอาไปังหวะนนี่มันมีเลยเนาะเยาวัานเขาชิ่อบิ้งแต่ความสวยงามได้ไปเขาไปโอ้ประเทศไทยเขากาภาษาไทยได้เขาไปแล้วเขาได้เขาซอกเรียกเท็ดเองก็กได้เนีจเจ้าบิ่งแต่ความสวยงามมันแมน่นแต่ว่าเจ้าู้ได้อย่างไดว่าคนที่เจ้าไปอยู่นาอาดามมันจะมันจะเป็นแนวใไดเนาะ แต่ถ้าเจ้าไปแบบถูกต้องเนี่ยนะไปแบบถูกต้องตามกฎหมายไปในบริษัทใดก็ได้เจ้ายัางมีการคุ้มครองของบริษัทจัดหางานบริษัทในนอจอในไทยแล้วก็มีส่งบริษัทนี้มีพันธะผูกพันระหว่างสองกระทรวงที่งานกระทรวงทางไทยกับกระทรวงทางลาวโดยผ่านการออกวีซ่าจากกรุงสุลไทยเะแล้วเจ้าไปอยู่นี่ถูกต้องตามกฎหมายสองปีอันนี้เป็นความสบายใจเย้าไปอยู่แต่ถ้าเจ้าไปแบบบ่ถูกต้องมีอันตราย จะเกิดอย่างขึ้นจะที่ไปหาไปม่นบอกอันนี้แหละจากให้การที่อยากจะไปแล้วมันอยากให้เหตุแบบนั้นแล้วก็ขอฝากอีกนัน,นึงเตือนเนาะคนที่ไปส่วนเจ้าไปเ็เรียกอยู่ไทยเนาะอันนี้ให้ระวังบางคนกับเป็นในหน้ามาแต่ไทยเนาะบางคนกับเป็นในหน้าคนลาวหแหละเ,หเรียกอยู่ไทยแล้วเป็นในหน้าอกหางานให้กับคนอื่นนะนะโดยที่ขาเจ้าบร่ได้อนุญาตอันนี้อันตรายนะสําหรับบุคคลทั่วไปบางทีมาแล้วนีนะเนาะให้จ่ายเงินก้อน ให้จ่ายเงินก่อนเท่านั้นเท่านี้เจ้าได้ไปแน่นอนอย่างที่อันตรายลดสสาหรับบริษัทจัดหางานเขาจะบริเฮ็ดเดีวนั้นเนาะจะเขาต้องบึงว่าเวียดเจ้านี้เจ้าสัมภาษณ์ผ่านบอกเจ้าไปได้บอกเนาะความเป็นไปได้เจ้าเท่าใดแล้วเขาจึงจะเอื้อนเจ้าบรเฮ็ดสัญญาในกรณีว่าเขาว่าเอโ m ย u ตัวนี้นายจ้างออกให้มดหักน้ําหลังเขาก็จะแจ้งเจ้าในนั้นหรือว่าตัวนี้จะต้องสมทบเท่านี้เขาจะบอกแจ้งเจ้าในนั้นแล้วสําคัญอีกสําคัญข้อนึงเลยว่าคนที่ไปรีคูดเจ้าไปแนะนําเจ้าไหน ให้ถามลถดเนาะให้พี่ให้น้องอันนี้ฝากเตือนเนาะให้พี่ให้น้องเขาถามให้ตัวเขาเองเขาทาถามว่าเจ้ามีบัตรพนักงานบอดจากกระทรวงยงงานนี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือรายละเอียดนะครับสําหรับพี่น้องเล่าในประเทศไทยและก็ในซอปปอเล่าเงินเดือนนะครับพี่น้องอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพร้อมมีงานให้เหตุแบบถูกต้องตามกฎหมายถือว่าเงินเดือนสูงกว่าซอปปอเล่าคู่หลายเท่านะครับพี่น้อง ในล่ายัางบ่ถึง3,000บาทนะครับในประเทศไทยเริ่มต้นจาก11,000หรือว่า11,000สำหรับภาษาล่าเนาะนะครับเริ่มต้นนะครับพี่น้องสิ่งสำคัญนะครับพี่น้องประโยชน์มันมีดีมองใดนะครับไปแบบถูกกฎหมาย 1. น,นะครับพี่น้องสามารถเข้าถึงประกันสังคมนะครับประกันสังคมประกันชีวิตอีกย่งต่างๆนะครับมันจะตามมาก ล้วกาบ่เฉพาะตั้งแต่พี่น้องอยู่ในประเทศเลาาที่บ่เคยไปประเทศไทยเนาะคนเล่าที่เหตุงานอยู่ในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายไปหลายปีหาปีสิบปีแต่หลักหลอบทำงานแบบผิดกฎหมายก็สามารถติดต่อได้นะครับกับบริษัทนี้นะครับสามารถติดต่อได้นะครับเราทำงานหลายปีในประเทศไทยก็จริงนะครับหเราจะต้องทำให้มันถูกต้อง เพื่อจะได้เสียภาษีให้กับประเทศไทยนะครับเชื่อไหมครับว่าแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยที่ทํางานผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าลาวเขมพรพมา่าสามชาตินี้จํานวนมากนะถ้าแรงงานทั้งหมดนะครับที่ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยเข้ามาทําให้มันถูกต้องตามกฎหมายลงทะเบียนชัดเจนนะครับแรงงานเหล่านี้ก็จะเข้าถึงประกันสังคมประกันชีวิตสามารถผ่อนลดได้ สามารถขับขี่ในประเทศไทยได้ก็คือเราอยู่ถูกต้องมีหลักฐานชัดเจนมีที่อยู่มีนายจ้างค้ำประกันนะครับอันนี้นี่คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราไม่ทํานะครับ1ประเทศไทยทําไมเขาต้องการให้แรงงานถูกกฎหมายอ่าผมจะอธิบายให้ฟังเวลามาอยู่ที่เมืองนอกนะครับที่แคนาดาที่อเมริกาเราจะเข้าใจนะครับแรงงานที่ทํางานผิดกฎหมายนะครับ สร้างผลเสียหายต่อประเทศไทยจำนวนมากนะครับยกตัวอย่างในแคนาดาแรงงานทุกคนที่ทำงานจะต้องเสียภาษีภาษีจากตรงไหนครับถ้าเปรียบเทียบเป็นประเทศไทยสมมติว่าแรงงานที่มาทำงานในประเทศไทยหนึ่งคนเนี่ยถ้ามี MOU ถูกต้องตามกฎหมายนะครับค่า MOU เท่าไหร่ครับหมื่นกว่าบาทแล้วในแรงงานที่ทำงานผิดกฎหมายกี่ล้านคนล่ะครับ กี่แสนคนกี่ล้านคนคิดดูนะครับว่าคูณหมื่นกว่าบาทเงินเข้าประเทศไทยเท่าไหร่ครับตอนนี้ประเทศไทยเสียหายก็คือกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้ที่ผิดกฎหมายเนี่ยเอาเปรียบคนที่ทํางานถูกกฎหมายนะครับเวลาเกิดปัญหา,เก,เ,กเ,าเกิดอุบัติเหตุนะครับอยากเข้าโรงพยาบาลอยากเข้าไปรักษาอยากได้สิทธิเท่าเทียมกับคนที่มีบัตรนะครับมันก็จะยากนิดนึงนะครับ เพราะประเทศไทยนี่นะครับไม่ว่าต่างชาติไม่ว่าแรงงานต่างด้าวก็แล้วแต่นะครับเกิอดอุบัติเหตุในประเทศไทยนี่ไม่มีเงินทางโรงพยาบาลก็รักษาให้ก่อนอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับทีนี้คือที่ผมบอกว่าในแคนาดาเนี่ยทุกคนจะต้องเสียภาษีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคุณทํางานอะไรก็แล้วแต่คิดดูนะครับว่าการลักลอบทํางานแบบรับเงินสดนะที่แคนาดาถือว่ายังมีความผิดอยู่เลยใครที่แอบลัก ลอกทำงานแบบรับเงินสดไม่ผ่านการโอนไม่ผ่านสลิปไม่แจ้งบัญชีนะครับไม่ได้นะครับประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะไม่ให้ทำแบบนี้เพราะกลุ่มคนเหล่านี้คือเอาเปรียบคนที่เสียภาษีไงนะครับคนอื่นเสียภาษีหมดทุกคนเราไม่เสียภาษีนะครับเราเอาเปรียบคนอื่นอันนี้คือในประเทศที่เขาจเจริญและพัฒนาอันนี้ประเทศไทยคือพยายามที่จะผลักดันให้แรงงานกลุ่มที่ผิดกฎหมายเนี่ย สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยจํานวนมากนะครับเข้าสูา่กฎหมายให้มันถูกต้องนะครับอันนี้คือฝากถึงแรงงานพี่น้องคนเราทุกคนเราจะอยู่เมืองไทยมา1 0ปี20ปีแต่ถ้าเราอยู่แบบผิดกฎหมายยังไงเราก็ยังถือว่าเป็นแรงงานที่อยู่ไม่ถูกต้องนะครับยังเอาเปรียบคนอื่นอยู่นะครับอันนี้ผมฝากถึงนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับจะต้องหางานเองลำบากแค่ไหน นะครับบางทีก็ถูกหลอกบางทีก็ถูกเอเอาไปค้าประเวณีนะครับบางทีก็เอาไปขังกักขังไว้เป็นแม่บ้าน5ปี10ปีไม่ได้ออกจากบ้านนะครับอันนี้คือแรงงานลาวในสมัยก่อนนะครับไปเป็นแม่บ้านในบ้านเจ้านายหลังหนึง่งบางที5ปี10ปีก็ไม่ได้ติดต่อพ่อแม่เพราะอะไรครับไม่มีบัตรไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยนะครับติดต่อใครไม่ได้เลยและเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายก็ไม่กล้าที่จะออกมาสู้หน้า หรือนายจ้างพูดอะไรก็ต้องฟังบังคับอะไรก็ต้องฟังเพราะเราไม่มีสิทธิ์โดนเขาขู่ว่าจะจับส่งตำรวจก็ไม่กล้าพูดแล้วนะครับนี่นี่แหละครับปัญหาเขาต้องการให้เข้าสู่ระบบที่มันถูกต้องตามกฎหมายก็ติดต่อได้นะครับที่บริษัทนี้นะครับต่างฝ่ายก็คืออยากให้แรงงานทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยอยากให้ถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าลักลอบเข้ามาทํางานที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่มีเอกสารใดๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับมันสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยเงินจํานวนมหาศาลนะครับในแต่ละปีนะครับโรงพยาบาลในประเทศไทยนี่รักษาแรงงานต่างด้าวหรือต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยนี่ใช้เงินไปไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับทุกคนคิดดูนะฮะโอเคครับขอบคุณพี่น้องเลยๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิเหล่ยมบอพาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับสบายดี